อ่ะสำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับผม เนาะวันที่24ฮานอยวันนี้เมื่อวานก่อน มาดูกิจนะครับกิจ1862 1862เด่นผมหลุดนะครับส่วนกาชาติ74เอาไหม74บอกแล้วจับคู่เข้าตรงนี้มีไหม47โอ้ตัวเน้นเลยนะครับ นี่กาชาตินะครับ274กาชาติมาเมื่อวานกิจวันนี้กา ส่วน รอบอื่น พิเศษเมื่อวานนะครับ49กับ76เข้าเด่น6นะครับ76ปกติรู้สึกว่าจะหลุด88กับ43ส่วน VIP 41เข้า14ตัวกลับนะครับ VIP บน96พัฒนา14เอ้าตัวเดียวกัน14แล้วก็เข้าเด่น4ข้างบน40โอ้ยเด้งเลยตัวเด่นด้วยครับ040นะเมื่อวานโอ้040เลย ก็เด้งบนล่างครับพัฒนา ส่วน VIP ก็ดีนะเจาะ เนี่ยรอบนี้มันสำคัญเป็นรอบที่มาดีตอนนี้ผม VIP กับพัฒนา พัฒนาตัวเดียวกันเลย41 โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ตามถึงรอบสุดท้าย นะครับช่วงนี้ปกไม่ค่อยดีนะผมบอกแล้วว่าพี่กับปกอะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะดีอยู่3รอบหลังเนี่ยไอ้3รอบเนี้ยรอบแรกกิจกับกา แล้วก็วีพัฒนะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับว่ารอบไหนที่มาดีนะ รอบอื่นอะสูตรเขาไม่นิ่งครับสูตรเขาสลับไปมา เราตามยากเลยเกินระวังปกกับพี่คนตามเยอะมันก็เลย นะรันตัวเลขไปแบบโอ้โหมึนมาก มาดูเฉพาะกิจวันนี้เฉพาะกิจเด่นที่4กับ5นะครับ กา90ครับตัวเจาะนะ9 4 9 5ครับ04 05 90กับ45ครับเอาเด่นของนี่เลย3ตัวนะครับ094เม็ดเดียว94 94 04ประมาณนี้แหละครับ มันไม่ต้องเน้นก็แล้วเพราะว่ามันสอง รอบนี้มันเด่นทั้งเนี้ยจับเข้าเด่นกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูพัฒนานะครับ พัฒนาวันนี้จะแตกบนล่างอีกไหมพัฒนาวันนี้เด่นที่46นะครับ 45 46 47 65 67เดี๋ยวเบิ้ลกันแล้วกัน นะครับ3ตัวนะครับ ไม่มีสิทธิ์เบิ้ลนะงั้น44 44 446จับ446นะครับ เน้น4นะ46 45 4 4อะไร47แล้วก็44เน้น4 <laughs> อ่ะทีนี้มาดูVIP วันนี้เขาจะเด่นที่8กับ9นะครับ82 83 84 92 93 94 3ตัว4 8 2เน้น8นะครับ82 83 84ส่วนพิเศษผมให้เด่นไปที่0กับ1นะครับ07 08 09ครับ17 18 19ครับ3ตัว809เน้น0นะครับ09 08 07ปกติวันนี้จะเด่นที่12นะครับ ตัวเจาะนะ12 13 19 23 29 20 3ตัวนะครับ920เม็ดเดียว เน้น2นะครับ20 29 19ครับโอเคเนาะ ก็ขอให้ผ่านทั้งหมดนะครับสำหรับ ฮานอย โชคดีครับ